การต่อที่สองคอนะครับ เข้ากับเดี๋ยวเขาเรียกว่า ligating steel เข้ากับตัว handle นะครับ ให้ดูตำแหน่งที่เป็น marker ตรงจุดนะครับ ให้ตรงกับตำแหน่งตรงสกรูนะครับของ handle เสียบเข้าไปให้แน่นนะครับ แล้วก็หมุนน็อตล็อกนะครับ ตัวนี้ก็หมุนสวิตช์เปิดไฟนะครับ อันนี้เราต่อหัวสองคอแล้วเนี่ย เราจะต่อตรงปลายเนี่ย อาจจะต่อกับตัวเหล็กกดลิ้นนะครับ ได้เลยนะครับ เพราะว่าให้ดูตำแหน่งตรงที่เป็นเหล็กกดลิ้นตรงปลายที่เป็นร่องเนี่ยเสียบเข้าตรงปลายของหัวสองคอที่เป็นตัวหมุดยื่นขึ้นมานะครับหมุนเปิดไฟนะครับ อันนี้คือเราต่อเหล็กกดลิ้นนะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟนี่ก่อน ถ้าเกิดเราเปลี่ยนจากเหล็กกดลิ้น เอาถอดเหล็กกดลิ้นออกนะครับ เราจะต่อกับที่เป็นกระจกก็ได้นะครับ ตรงกระจกนะครับ ดูตรงหมุดยื่นของหัวกดลิ้นเอ้ยหัวสองคอนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นกระจกนะครับ ให้ดูตรงร่องตรงนี้ครับ เสียบตรงปลายของหัวสองคอหมุนสวิตช์เปิดไฟ ก็จะมีกระจกส่อง มองเวลาเข้าที่ปากก็จะมองที่กระจกได้นะครับทำการเอาหัวสองคอออกนะครับ คลายน็อตนะครับ แล้วก็ดึงหัวสองคอออก